สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ มีลูกค้าหลายๆคนนะคะ ยังสับสนอยู่ระหว่างขัดสี ขัดลบรอยนะคะ ลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็จะอยากล้างรถขัดสี การล้างรถขัดสีเนี่ยมันก็คือการล้างรถเคลือบสีแต่ลงเครื่อง ซึ่งเครื่องที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องระบบลมต่างๆนะคะ ส่วนการขัดลบรอย มันก็จะไปเข้าอยู่ในหมวดของการขัดลบรอยที่ใช้เครื่อง เป็นเครื่องไฟฟ้านะคะ รอบขัดรอบหมุนของเขาเนี่ยก็จะเร็วมากๆ เพื่อที่จะทำให้มันลบรอยได้สนิท และคราวนี้ค่ะ ในหมวดของการเคลือบสีเองนะคะ ก็จะมีน้ำยาด้วยกันหลายตัวนะคะ ตั้งแต่ Speed Wax นะคะ ซึ่ง Speed Wax เนี่ยข้อดีก็คือรวดเร็ว ลื่นฝุ่นไม่ค่อยเกาะค่ะ แต่ว่ามันจะกลบรอยได้ไม่ค่อยดี ได้นิดหน่อยแต่ได้น้อยมากๆ ให้ในส่วนของความลื่นมากกว่า หรือการเคลือบสีที่เป็นน้ำยาเป็นเจลข้นขึ้นมาหน่อย พวกนี้ก็จะเริ่มบางร้านเนี่ยก็เข้าใช้เครื่องแล้วเพื่อเพิ่มความร้อน เพราะว่าเวลาเราใช้มือเช็ดเนี่ยเราก็จะต้องถูด้วยความเร็วนะคะ เป็นวง อันนี้คือวิธีการใช้งานของเขาที่ถูกต้อง เพื่อให้น้ำยาเกิดประสิทธิภาพ เพื่อให้มันลื่น เพื่อให้มันเงานะคะ และในหมวดของพวก carnauba wax เองที่นิยมกัน อันนี้ก็จะเรียกว่าขัดสี เพราะว่ามันกลบรอยค่ะ carnauba wax เองก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ พวกนี้อ่ะแม็กไกวเองของ เอ เอ็ม ที เองของ สาม เอ็ม เอง พวกนี้ค่ะใช้ได้หมดเลย ก็จะเป็นขัดสีหรือล้างรถเคลือบสีที่ร้านฟ้าเรียก เพราะว่าเราไม่ได้ขัดลบรอยเลย เราแค่กลบรอยให้มันหายไปจากสายตา อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากเราล้างรถใหม่ รอยมันก็กลับมาค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในการเคลือบสีนะคะ คราวนี้ค่ะ การขัดลบรอย ขัดลบรอยเนี่ยระยะเวลาในการทำงานของแต่ละร้านอย่างน้อยก็ สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันขึ้นอยู่กับริ้วรอยของรถแล้วค่ะ แล้วก็ต้องใช้เครื่องที่เป็นรอบขัดสูงนะคะ ที่ต้องใช้เสียบปลั๊กไฟฟ้าและใช้น้ำยาขัดนะคะ น้ำยาขัดพวกนี้หรือว่าการเปลี่ยนฟองน้ำของช่าง พวกนี้ก็จะมีผลต่อการ cutting ทั้งหมดเลย การ cutting ก็คือขัดลบรอยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ค่าขัดของน้ำยา น้ำยาเนี่ยก็จะคล้ายๆพวกผงขัดนะคะ ตัวเลขต่างๆก็จะแสดงถึงการขัดแบบรอยลึกรอยตื้นพวกนี้นะคะ ใบขัดเองก็ใช่ค่ะ เพราะว่าใบขัดพวกนี้ก็คือฟองน้ำที่มีค่าความหยาบ แล้วก็มีค่าความละเอียดนะคะ มีความนิ่มความแข็งไม่เท่ากัน ก็ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญน้องที่มีความรู้นะคะ ในการประเมินริ้วรอยบนสีรถก่อน แล้วก็ใช้ใบขัดและน้ำยาขัดให้ถูกต้องนะคะ ที่ร้านฟ้าเองเนี่ยหลังจากเราขัดเสร็จก็จะให้ลูกค้าสามารถที่จะ create ได้ว่าลูกค้าอยากขัดแล้วเคลือบสี หรือขัดแล้วเคลือบเซรามิก แต่ในเมื่อมันมีการเคลียร์ผิวไปแล้ว การที่จะมาเคลือบผิวเนี่ยค่ะ เราก็จะเริ่มไปใช้พวก soft coat ต่างๆ ก็คือน้ำยาเคลือบเซรามิก หรือหลายๆคนก็เรียกเคลือบแก้ว ก็คือเอาไปเคลือบเพื่อให้ผิวเขาคงทนนะคะ หลังจากที่เราขัดเคลียร์ริ้วรอยเสร็จแล้ว แล้วเราก็เคลือบเซรามิกเข้าไป เพื่อให้รถเนี่ยคงทนแล้วก็สวยงาม เงา ความเงาของรถเองได้ตั้งแต่งานขัดก่อนที่จะไปเคลือบเซรามิกนะคะ เคลือบเซรามิกก็จะล็อกให้มันเงาได้นานขึ้น และความเงาของน้ำยาเซรามิกเองก็ช่วยให้รถเงาขึ้นด้วยเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการที่ร้าน Zhane นะคะ สอบถามนัดคิวกันเข้ามาก่อนนะคะ ทั้งช่องทาง Line แอดนะคะ Facebook หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรา walk in เข้ามาเนี่ยคิวอาจจะเต็มได้นะคะ และที่ร้านเนี่ยน้องๆใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างนาน เพราะเราศึกษาก่อนที่จะทำการทำงานกับรถแต่ละคันนะคะ ก็นัดคิวกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจข้อมูลอยากจะสอบถามเพิ่มก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ฟ้ายินดีให้คำแนะนำค่ะ คลิปนี้ฟ้า Zhane สวัสดีค่ะ